นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
โอ้
แผ่นดินยังกว้างไกล
ปลูกและดูแล สานต่อตามคำพ่อสอนเนาะ
แต่เหมือนว่าหัวใจ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
พ่อกว้างกว่า
อ่ะดูดิดูดิ
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
อ่ะ ครับผม
่
อือหือ
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
ป่าช้างเหงาเหรอ คือ ต้นอะไรป่าช้างเหงาต้นไม้
จะรวมใจเข้ามา
เหรอ สมุนไพรเหรอ
จะมีเพียงสัญญา
สรรพคุณมันดียังไงเนาะ
ในหัวใจ
โอ้ โอ้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นของลุงยนต์ปลูกเอาไว้
จากวันนี้สักหมื่นป
โอ้ เริ่มีโต
ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ขอบคุณทุกคนเลยยางนาครับยางนา
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
วันนี้ ผมย้อนมาดูด้วยการปั่นจักรยานออกมาดู ต้นมากๆ ต้นไม้ของพ่อครับเรียกได้ปลื้มมาก
จากวันนี้สักหมื่นปี
ๆ
ต้นไม้ที่พ่อปลู
อ่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยมาดูแลต้นไม้ของพ่อด้วยกันนะวันนี้นะ
ก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
ปลื้มมากๆครับขอบคุณทุกคนครับ
สืบสานและติดตาม
มีคนอะไรเนาะจำได้ไหมครับ
จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป
นะรอดเนาะรอดเนาะ โอ้โห
จากหัวใจ
เฮ้ยนี่แหละขอทุกคนขอทุกคน
เมื่อเราจะเทไป
ทุกท่านขอทุกคนขอทุกคน
ให้ต้นไม้ของพ่อ
สวยงามด้วยสวยงามด้วยนะ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนวันนี้นะ
ยังงดงาม
อ่าคิดดูตายไงว่าดูไม่เห็น
อืมต้นไม้ของพ่อ
อู้ตาไม่ดีแก่แล้วเนี่ย
<laughs> ต้นไม้ของพ่อ
เนี่ยเนี่ย
ก็แหวกดูแค่ไม่เหลือไปเจอ
อ่ะ อ่า เป็นต้นเรียกว่าเป็นเบี้ยนะ อ่ะรอ เวลาเติบใหญ่อ่ะวันนี้ happy happy ที่ได้มา ดูแลต้นไม้ของพ่อด้วยกัน ปลื้มมากๆปลื้มมากๆ เห็นแล้วปลื้มเลย นะครับ ได้แวะเวียนมาดูเรื่อยๆอันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกันดูแลต้นไม้ของพ่อด้วยกันครับ พื้นป่าของพ่อ ในพื้นที่ หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลม ตั้งแต่ ลูกของพ่อ ได้มาปลูกเอาไว้ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ วันนี้ต้นไม้ของพ่อ เริ่ม เติบโต นะครับ ปลูกและดูแล สานต่อตามคำพ่อสอนนะครับอันนี้ เรียกว่า เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็ตอนนี้ผมปลูก
ปลื้มมากๆครับปลื้มมากๆอ่ะ
ตอนนี้ผมปลูก ตอนนี้ผมปลูกอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ผม
ตอนนี้งามแท้งามแท้
พยอมตอนนี้
นะพยอมเนาะ
คนรักเขาปลูกครับ
เยี่ยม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 
เมื่อวานปลูกเป็นยอดเขาเจดีย์ต้นไผ่
อ่ะวันนี้มาปลูกที่ อ่ะอันนี้มาดูแลเนาะไม่ใช่ปลูกเนาะมาดูแล
ดูดูแลดูแล
เยี่ยมมากๆครับเยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆทุกคนเยี่ยมมากๆ
มันดูในร่มดูก่อน มันน่าจะอยู่กลางแดดหน่อยวะ